ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง เอางัวเข้าคอกครับ ว่าสิปล่อยไว้นำหมู่ล่ะพุ้นน่ะ ย่างอ้อมอยู่พุ้นน่ะ นำลวดหนามพุ้นน่ะ ชายแดนพุ้นน่ะ หาหม่องออก นำหาลูกครับ โอ้ย ฮ้องนี่ มันก็เอาเข้าคอก นี่ มันก็กินเฟียง กินแล้วตัวอยู่ คือฮอดลูกเนาะ ค่ำมานมมันก็ไข่แล้วติครับ เก็บนมติ นี่เห็นบ่ครับ เปิดหา เปิดซ้ายเปิดขวา เลยเอามาผูกไว้ในคอกซะ ย้านหามันออกลวดหนามได้ ออกลวดหนามได้ไปมีจริงๆ อยู่ยามคืน การนำหา ความสูง 135 บวกลบครับ ลูกตัวที่สองครับ เครื่องดำเครื่องบด แข้งขาดี เล็บดีครับ ขาทุกขาถอนครับ เดือนหนึ่ง ลูกกินนมธรรมดา ว่าท้องสร้างอ่างเลิกอยู่ โคนดีอยู่ ทั้งกินทั้งฮ้อง ถ่ายบรรยากาศอยู่ในคอกพี่น้อง 13,500 ครับ ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยง ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เจ้าห่วงลูก กินหญ้านี่ก็ขึ้นได้ทับเลยตอนนี้ครับ บ่โดนเด้ครับ คันแยกลูกแล้ว เจ้าห่วงนี่ขึ้นคราวเดียวครับ บ่เสียเวลา ถ่ายเล่นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีตัวเดียวก็ถ่าย ตัวเดียวลงตัวเดียวตามนั่นแหละครับ บ่ได้มีหลายคือเขาดอกครับ มีส่ำใดก็ขายไปส่ำนั่นแหละครับ นั่นแหละ หูดำครับ หน้าดำ หูดำ จิ้มดำ ลูกตัวที่สองก็ถือว่าพอเลี้ยงครับ โอ้ ดีครับ หางก็ยาวดีอยู่ครับ ห่วงเด็กเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ได้นำไปจับเอาอยู่พุ้น รอลวดหนาม รอหัวพุ้นครับ ได้เอามาไว้ครับ พอมันเคยเป็นเคยไป ตัวใดแย่ลูกมานี่ เผลอบ่ได้รีบมาเปิดไปหาบ้านพุ้น ไปนำบ่เขาจับไว้ถ่า ไปเสียค่าเหล้าเขาอีกเป็นพันพุ้น ค่าเขาเจ็บไว้ถ่า โอ้ยเนาะ ยากอยู่ ว่าสิบ่แยกล่ะ ตัวใดก็ได้ มันอดบ่ได้ครับ ผู้อยากซื้อลูก ผู้หนึ่งอยากซื้อแม่ ผู้หนึ่งอยากเอางัวน้อย มาถาม มาถามอยู่ก็อดบ่ได้ก็ขายตัว นั่นแหละ ให้ซะ ให้ซะ สิเอาไปเลี้ยงไปขุนนี่ล่ะ อดใจบ่ได้เด้ครับ เชือกผูกคอดึงขึ้นรถ 13,500 พี่น้องนะ แม่งัวครับ นั่นล่ะ ถือว่าได้โพนได้อ่างดีอยู่ ฮ้อง โอ้ มักหน้า หน้างามดีของงัวตัวนี้ หน้าหล่อ หน้างาม หน้าคมดี เฟียงอยู่เลย มันมีงัวอยู่คอกหลายก็สิเอาเฟียงเข้ามาไว้ตัวนี้ครับ นี่ ส่วนอยู่ข้างนอกก็มี ก็ใส่ทางพุ่นก็มันล้นมา เข้ามาไว้ในคอกจักห้องหนึ่งซะ ยามมันหลายก็ขี้คร้านเก็บเด้เฟียงคนเฮา ยามมันอึดเบิ่งแน่ล่ะครับ กลางพรรษา แล่นหากันแซวๆ โทรหากันบึ้มบั้มครับ แพงปานใดก็เอาก็ซื้อครับ เพราะบ่มีสิกินครับ แต่ยามนี้บ่อยากเก็บดอก เต็มท่งเต็มท่าพู้น หมู่บ่ได้อัดก็มี หมู่ว่าสิกวาดเอาขึ้นรถก็มี ก็เลยบ่มีเวลา ก็เลยค้านๆ ไปเลยครับ เอา พี่น้อง สนใจก็ทักมาโทรมาครับ ส่งให้เลยครับ ครับผม ขอขอบคุณครับ ที่ชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ เบิ่งเล่นๆ ไปครับพี่น้อง เพื่อความบันเทิงครับ มักจั่งโทรมาโทรหาครับ ตามสบายครับ นั่นล่ะ ผมก็ถ่ายเล่นไปอยู่นี่ รถคันขาว รถคันใหม่พุ้นนี่ครับ ใหม่ๆ ก็ฮ้างเป็นที่รถก็ได้ จอดอยู่กลางไฮ่นาพุ้น จอดถิ่มไว้แต่เมื่อคืนพุ้น ไดสตาร์ทพัง สตาร์ทบ่ติด บ่ทันได้มีเวลาซ่อมอยู่นี่ มื้ออื่นล่ะจั่งสิพิจารณาเบิ่งกันครับ หาบ่ได้ไปไสครับ ใช้รถคันเก่าคันดำนี่ครับ เชฟโรเลตนี่ คันใหม่นี่ก็ทะเบียนขาด 10 กว่ามื้อแล้ว มันบ่ได้ต่ออยู่นี่ แต่ก็ไปได้อยู่ดอกว่าใกล้ๆ ครับ ถ้าไกลก็อันตรายแน่อยู่ อ่ะ ครับผม ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ